ไอ้ไอ้ชมชมรมสมเด็จกูกูถ่ายรูป
นี่ ชมรมสมเด็จ
กูถ่ายรูปไป
<chuckles>
มันว่าไงวะ
ว่าไงครับ
เปิดราคาด้วยพี่
ครับ
เปิดแป้งไปห้าแสน
<laughs>
พี่สักสามพันได้ไหมแหมต่อหายเลย
ครับ เรียบร้อย
เรียบร้อยไง
เรียบร้อยอ่ะ ต่อสามพัน
ผมบอกอะไรพระราคาราคาห้าแสน
เปิดนะ เปิด
ต่อต่อสามพันรีบฟักตังเร็วๆ
<laughs>
กำลังหิวอ่ะ โอ้บันทึกดีว่า
เออครับ บันบันทึกแล้ว
บันทึกอ่ะ
บันทึกแล้ว
อ้าวแล้วแล้วบางคนบอกผู้สมเด็จเนี่ย
ครับ
เนื้อใช้ไม่ได้เลยขายเท่าไหร่ครับ
อ่า ครับ
เนื้อใช้ไม่ได้เนื้อไม่ดีขายเท่าไหร่แล้วคุณจะซื้อได้เท่าไหร่
ครับ เออ
หรือว่าขอเฉยๆก็จะให้ฟรีๆ
นี่
ต้องเล่นพระต้องใจใหญ่
ครับ
แต่เมื่อเขาอยากได้เราก็เราก็ให้เขาฟรีๆเสร็จแล้วเราก็ตีรถกลับไปเอาตังค์ที่บ้านเขา
ครับ <laughs>
ให้ไปนอนอุ่นๆสักคืนสองคืน
ครับ โอ้ พระมันแจ่มๆทั้งนั้นเลย นี่แผงพระ แผงพระ ต้อง ต้องโปรโมท เอ่อ แผงพระ สุภผล โปรโมทตลาดครับ
ใช่
ครับ คนจะได้รู้จักเยอะๆ
ใช่
แผงพระกบินทร์บุรีนะครับ ดูดิครับ ขายดี ขายดี ขายดีจัดจนนอน
หวย
นอนหลับเลยนะครับ
หวยเนี่ยถูกมาสี่งวด
งวดตะกี้นี้
มาแดกงวดที่ห้าเนี่ยหมดเลยที่สี่งวดที่ถูกมา
โอ้โห เซ็งเป็ดเลยครับ
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเผากองฉลากทิ้ง
<laughs> นี่ครับ โอ้โห เดี๋ยวครับ คนพลุกพล่านเลยครับ
ไลฟ์ไลฟ์สดเลยไหม
ไม่ ไม่ได้ไลฟ์สดครับ เอาบันทึกวิดีโอไว้เฉยครับ
เออ
เอาไปลงช่องครับ นี่ดู พระหลากหลายนะครับ หลากหลายมาก
เราหลอกคนซื้อพระได้
อันนี้ ทุก ทุกทุกวันเสาร์
เนี่ย
ครับผม
เราหลอกคนซื้อพระได้แต่เราหลอกกองฉลากไม่ได้มันแดกเราเรียบ
ไม่ได้ครับ ใช่ใช่
เออลอตเตอรี่เนี่ยมันกินเรียบ
ขโมยพระอย่างนี้คนขายเนี่ย
เนี่ยไอ้
ครับ อ่าครับ
ลอตเตอรี่รัฐบาลน่ะ
ครับ
ซื้อซื้อไปซื้อไปซื้อไปมันก็แดกเราไปแดกเราไป
ครับ
ตามหลักรัฐบาลเนี่ยซื้อลอตเตอรี่ใบหนึ่งจะบอกให้แถมดอกไม้จันทร์
เพื่อ
ช่อหนึ่ง
เพื่อ
เพื่อไปเผาตัวเองตาย
<laughs>
แบบแหมกินจนข้าวไม่มีจะกรอกหม้อก็ยังไปซื้อลอตเตอรี่แล้วตอนเนี้ยเศษกระดาษแล้วแดกคืนเข้าไปได้ไหม
อื้อฮือ <laughs> นี่
มีเวลาถูกก็ไม่วน
เออ เวลาถูกไอ้บทกินงวดเดียวเอง
เวลาถูกแดกรถบน
โอ้โหแม่งแดกล้มละลายเลย
เขากินงวดเดียวเองครับ
ไอ้เหี้ยอยากอยากจะอยากจะรวยเยอะซื้อแม่งสามสี่เจ้า แม่มันแดก ตลบแดก แต่ชาติมันดีอย่างนะ มันมีแต่ผู้สาวหลอกแดก
อันนี้ตะกัว
จนให้จนไข้แตกจนความดันขึ้น
<coughs> โอ้หลากหลายเลยพระ หลากหลายพระเครื่อง พระเครื่องหลากหลาย
ขายทำไม กูขายส่งไป ทำไปงั้นน่ะตามธรรมดากูไม่ขายอยู่บ้านแค่ไม่เคยขอข้าวกูกิน
ใช่
กูขายทำไมขายทิ้งขายขว้างเวลาอยากได้ของเขาในมือสั่นน็อกน็อก
<laughs> อื้อหือ
เขาเขาให้เท่าเท่าไหร่ก็จ่ายขายทิ้งไปทำไมเราไม่ได้เดือดร้อน
เสียนเสียน
เงินอยู่บ้านกูร้องเหมือนอื่นมึงถามอีกอ่ะ
โอ้โหแจ่มเลย
ร้องไงวะ
อบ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 โอ้มีขันนี้ด้วย
อยากออกอยากออกกระเป๋า อยากออกจากกระเป๋า
โอ้โห
ไม่มีลูกขอเมียไม่มีอะไรก็ได้
อลังการเลยนะขันเนี่ย
สามร้อยก็พอซื้อ
โอ้โหไม่ได้ สามร้อยห้าร้อย
ก็ไปร้านของแตกนะแม่งให้โลหกสิบ
โอ้ครับ
ของเผือก เออคนรู้สึกว่า
เยอะมากเลยเนาะ โอ้
แล้วก็
คึกคักอยู่นะ เขาไม่ไปงานประกวดเนาะ
นะ
เขาไปงานประกวดซาเชิงเทราเนาะวันนี้
ไปงานประกวดกูจะบอกให้
ครับ
คนสมัย
ขับรถไปเอง
พระมัน
โอ้โหน้ำมันแพง
น้ำมันแพง แล้วก็ต้องไปพักโรงแรม
แต่คนมันซื้อซื้อไม่ได้หรอก
ใช่
แล้วก็ค่ากินค่าแดก
ทุกวันนี้มันหล่อๆกันหมด เชื่อโซเชียล
หกเวลาสองวัน
หลวงพ่อเอี่ยม
ค่ากินค่าใช้จ่ายค่าน้ำมันค่าโรงแรม
ไอ้มังกรแท้ๆมันขายร้อยเก้าสิบบาท
เสร็จแล้วขายพระ
หมดแล้ว หมดเป็นพันละ
ขายพระเป็นค่าใช้จ่ายค่าแผงก็สามร้อย
ใครจะไปขายได้
ครับผม
ขายพระเป็นค่าใช้จ่าย
นะ
เสร็จแล้ว เหนื่อยฟรีกลับมาพระก็หมดตังก็หมด
ตังก็หมด
วัดตอนจ่ายยี่สิบ
นี่แหละสำคัญเลย
คุณคิดได้ยังไง
<laughs> มันไกลบ้านเราเนาะ
เออ คนไม่ไปกันล็อกงานประกวดอ่ะมันไม่ใช่ประกวดไอ้
ไปเราไม่มีพระเยอะ
Miss Universal
Miss Universe
เอออย่างนั้นจะ
Miss Universe
อ่า Universe
<laughs>
อ๋อมันไอ้
เราก็ยังเห็นของสวยของงามใช่
พระเขายังพระ
ใช
ไหม่ ไปงานประกวดพระเนี่ยหมด ขายกลับมาพระ
เนื้อ
ล่อยหรอ
เนื้อเนื้อมันจะต้องไอ้นั่นหมดเลย
เพราะว่าต้องขายเอา
เนื้อมันต้อง
เอาเป็นทุนรอน
เป็น
ใช่
หมด
สีแดง
ไม่เหลือ
ไม่เหลือ
สีแดงไม่มีเม็ด แต่ของมันจริง อันนี้มีเม็ดเนี่ยคือไม่ใช่ เออ ฤาษีที่ทำตรงมุมมันเยอะ
โพสมอห้อยพระบาทเหรอ เนื้ออะไรล่ะคิด
เป็นของ
อาจารย์นกมีสมเด็จองค์ละร้อยไหมครับ
เนื้อเนื้อของยาของอะไร
อ๋อ
<laughs> อาจารย์อาจารย์นก
ถามถามราคาร้อยตกแต่ที่มันขายไม่ถึง
สมเด็จองค์
มีมีแต่องค์ละแสน
โอ้
ขายไม่ถึงจะถามตก
มีสมเด็จองค์ละร้อยผมจะซื้อครับจะซื้อองค์เดียวนะ
ไปหา
เฮฮาครับเฮฮา
ขอกินตามพระพอได้
เฮ้ยชาติเมื่อคืนนี้กู
แต่นกเสียนนี้เปิดไว้เท่าไหร่ครับ
ไปนั่งกินอย่างดีเลยนะร้านเบียร์
พันห้าอันนี้เสียนอะไรเขาเรียก
พอคุณลุกแค่นั้นแหละพอคิดตังค์เสร็จกูทำอย่างนี้เนี่ย
พระ ดูนะเสียนเสียน
นะ
แดกไปพันกว่าบาท
เออ
เออ
พระวิษณุกรรม
ไอ้เจ้าของร้าน
มันได้เครดิตเลย
เออไอ้ มาหาเมื่อคืนไปกินเบียร์พันกว่าบาท
ครับผม ครับ
กับแก้มพร้อม พออ่าได้เวลาจะเลิกจะกลับ อ่ามาคิดตังค์
ครับ
เอาที่ปั๊มหัวแม่มือมาด้วยวะ
<laughs> ตังหมด
ตังค์มา
ไปซื้อมาเมื่อกี้
อ้าวเวลามีนี่กินไม่บรรยะบรรยังเวลาไม่มีก็กินแต่ก็เอาที่ปั๊มนิ้วมือมาด้วยแปะโป้
อ๋อแป๊ะโป้
ใช่ เขาบอกอาจารย์จะกินก็ได้นะสามวันสามคืน เซ็นได้ตลอดเวลา
อืม ครับ
เพราะเราเครดิตดีมาก เซ็นไม่พอยังยืมตังค์ซื้อพระอีก
นี่
โอนตังค์ให้หน่อยดิ
ยืมยืม ยืมตังค์เจ้าของร้านซื้อผ้า
เออโอนตังค์ให้ <laughs> ไปหาที่ไหนได้อ่ะไอ้ไม่รู้ โอนให้สักสองพันนี่จะซื้อพระ
ครับ อือหือ
แต่เวลาผมใช้หนี้เขาอ่ะ ผมให้ดอกเขาคุ้มค่าเลยนะ
โอ้
ยืมสองพันให้สองพันห้า
อือหือ
แค่สองสามวันใครจะไม่อยากให้ยืม
สุด สุดยอดเลยอาจารย์
อยากให้ส่ง นี่แหละเครดิตเราต้อง
เคเค
รักษาไว้
ต้องรักษาไว้
เครดิตต้องรักษาไว้
เครดิตดี
มาก
เครดิตดีมาก
วัดดูยูทูบ